สวัสดีจ้าท่านผู้ชม วันนี้ส้มจะมาเก็บเชอรี่นะจ๊ะ นี่เป็นครั้งแรกที่ส้มมาเก็บเชอรี่ในฟาร์มจ้ะส้มมาอยู่อังกฤษ 26 ปี ครั้งแรกในชีวิตที่มาเก็บเชอรี่ <laughs> ดีใจมากจ้ะเยอะมาก แล้วก็ พูดจนพูดไม่ถูกจ้ะส้มก็ไม่ใช่แฟนเชอรี่หรอกนะจ๊ะที่จะกินนะจ๊ะก็กินได้แต่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่จะมาเก็บพี่สาวสามีชอบมากจ้ะจะมาเก็บไปให้เธอด้วย แล้วก็ส้มก็จะทำขนมด้วยจ้ะจะทำเชอรี่ crumble ด้วย ดูสิจ้าดกมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ ดีใจมากที่ได้เห็น ดูสิมาช่วยเก็บหน่อยจ้ะดูสิโอ้ลูกใหญ่ๆ ดูสิลูกใหญ่ๆ โอ้ my god you can come and closer and look โอ้ลูกใหญ่มาก ลูกแดง ดูสิ โอ้ยทำไมใหญ่จังเลย ดูสิ โอ้ย โอ้ยเยอะมาก ดูสิ ดูเยอะแยะเลยจ้าเพื่อนๆ โอ้ยเดี๋ยวมาช่วยส้มเก็บนะจ้า เดี๋ยวไปเก็บกันจ้าเพื่อนๆ ตามมาเลยจ้า ดูเอาเถอะจ้าเพื่อนๆ มาจ้า พี่รอน <laughs> ดูสิ โอ้ย อะไรจะขนาดนี้ โอ้ my god ดูสิจ้าเพื่อนๆ โอ้ดกมากๆเลยจ้า เดี๋ยวส้มจะชิมให้ดูลูกหนึ่งนะจ้า ก็อย่างที่บอกนะจ๊ะ ส้มไม่ใช่แฟนของเชอรี่เท่าไหร่ แต่ก็เชอรี่หรือแชรี่ส้มก็ไม่แน่ใจจ้ะ ตัวสะกดยังไงก็ไม่แน่ใจ แต่ส้มจะกิน ลูกดำๆหน่อยนะจ๊ะ นี่ลูกดำๆแบบนี้จ้ะ ชิมให้ดูลูกหนึ่งจ้ะ หวานมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ ดูสิ ชิมให้ดูลูกหนึ่งเดี๋ยวเอาอีกลูกหนึ่งจ้ะ ลูกนี้หวานๆเปรี้ยวๆ สด และอร่อยมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ แค่นี้พอ เดี๋ยวส้มจะเก็บไปทำขนมจ้ะ มาจ้ะมาช่วย ส้มเก็บ ดกมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ ไม่รู้จะเก็บอันไหนดี แล้วก็ต้นก็เตี้ยเตี้ย ดูสิ เด็กๆก็เก็บได้ดูสิจ๊ะ เตี้ยมาก ดูเด็กน้อยทางโน้นเขาเก็บกันจ้ะ โลละ5 ปอนด์จ้ะเพื่อนๆ โลละ5 ปอนด์ก็300 200 กว่าบาทจ้ะ ลูกใหญ่ด้วยดูสิจ๊ะ ดูนั่นสิ โอ้ my god อะไรจะใหญ่ขนาดนี้ เดี๋ยวส้มจะเก็บตรงนี้ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ แค่นี้ก็ไม่ต้องไปไกลแล้วจ้ะ เขาบอกให้เก็บ อุ้ย อันนี้มันร่วงใส่ ส้มเมื่อกี้นี่จ้ะเพื่อนๆ อันนี้ไม่เอาจ้ะ เนี่ยเก็บเขาให้เก็บแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ เนี่ยแบบนี้เลยจ้ะ นี้ได้2 ลูก เห็นไหมจ๊ะ โอ้ไม่ต้องไปไกลเลยจ้ะเพื่อนๆ เขาบอกว่าถ้าเต็มนี้15 ปอนด์จ้ะเพื่อนๆ15 ปอนด์ก็ เท่าไหร่15 ปอนด์ก็ไม่ถึงพันมั้งจ๊ะ ถ้าส้ม จำไม่ผิดนะจ๊ะ ก็ปอนด์ละ40โอ้ดูสิพวงนี้ โอ้ โอ้ได้เยอะเลยจ้ะ ถ้าเก็บเชอรี่ต้องเก็บแบบนี้นะจ๊ะ เขาบอกว่ามันจะได้อยู่ได้นานๆ อย่าไปเก็บแบบนี้นะจ๊ะ เขาบอกอย่าไปเก็บแบบนี้เด็ดขาดจ้ะ มันเก็บได้ไม่นาน ลูกดำๆ ใหญ่ๆ ดูสิ ไม่ต้องไปไกลเลยจ้ะเพื่อนๆ แล้วเตี้ยด้วยดูสิ แป๊บเดียวได้เยอะเลยจ้ะ โอ้ดูพุ่มนี้สิ เอารถ10 ล้อมาใส่ก็ไม่หมดจ้ะเพื่อนๆ โอ้โห ลูกดำๆ จะเอาแต่ลูกดำๆนะจ๊ะ โอ้ดูพวงนี้สิ อยากจะหักไปทั้งพวงเลยจ้ะ แต่เขาไม่ให้หัก แต่ไม่อย่าไปหักของเขาเลย แต่หักก็ได้แต่เขาไม่เห็น แต่ก็สงสารฟาร์มเขา ใหญ่ๆดำๆ เดี๋ยวจะไปทำพายแล้วก็เอาไปทำ crumble จ้ะ เชอรี่ crumble เดี๋ยวส้มจะย้ายมาเก็บตรงนี้มั้งนะจ๊ะเพื่อนๆ อันนี้จ้ะโอ้ยพวงนี้ โอ้ดูสิ my god ดูสิจ้ะเพื่อนๆ ดูสิอันนี้ได้3จ้ะ โอ้ ขอบคุณเพื่อนๆที่มาเก็บเชอรี่แชรี่กับส้มนะจ๊ะ เชอรี่หรือแชรี่นี่แหละ What they call Ronnie cherry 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 จ้า อ๋อ ดูสิ โอ้ยิ่งเก็บยิ่งมันจ้ะเพื่อนๆ โอ้ดินนี้ได้สาม เจ้าของไร่ใจดีมากๆเลยจ้า เขาบอกว่าจะอยู่นานเท่าไหร่ก็ได้ จะถ่ายทำวิดีโอ ยังไงก็ได้ เขาบอกจ้ะ เขาไม่หวง เจ้าของไร่ใจดี อุ้ย อันนี้มีตัวอะไรกินไม่รู้จ้ะเพื่อนๆ สงสัยนกจ้ะ นกกินโอ้ สุดยอดเลยจ้ะ เมื่อก่อนนี้ส้มก็อยู่แถวนี้ละจ้ะ ก็เดินประมาณ2 นาทีจากที่นี่ พ่อสามีกับแม่สามีอยู่แล้ว ตอนที่ส้มมาอยู่อังกฤษใหม่ๆ เราก็มาอยู่ที่นี่ 9 เดือนจ้ะ 9 เดือนก่อนที่เราจะซื้อบ้าน ก็มาอยู่กับพ่อแม่สามี ตอนช่วงนั้นเขายังไม่ปลูกกันเลยจ้ะ โอ้ยอันนี้ไม่เอานะจ๊ะนี่ เสียดาย เกือบหมดเลยจ้ะ เอาอันนี้เอาพวงนี้มั่งจ้ะเพื่อนๆ เห็นไหมจ๊ะ เก็บแป๊บเดียว สุดยอดจ้า โอ้ พวงนี้ <laughs> พวงนี้ก็พอแล้วจ้ะเพื่อนๆดูสิ <laughs> ดูพวงนี้สิเขากินนะ <laughs> ว่าจะไม่กินอีกแล้วนะ ขอเป็นแฟนอีก แป๊บเดียวจะเพื่อนๆดูสิ สุดยอด ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้เจอของที่ถูกใจร้องเพลง เฉยเลยจ้าเพื่อนๆ โอ้ย เปลี่ยนมั่งเถอะจ้ามันดกเกินไป <laughs> เอาอันนี้มั่ง ดกเกินไป โอ้ได้เยอะเลยจาน สามลูก โอเค สุดท้ายนี้ส้มหวังว่าท่านผู้ชมคงจะชอบนะจ๊ะที่มาช่วยส้มมาเก็บเชอรี่จ้าขอทุกท่านโชคดีมีความสุขสดชื่นนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้าหวัดดีจ้าหวัดดีนะจ๊ะทุกท่านได้เยอะเลยจ้า บ๊ายบายจ้าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ
We have a man with a gun early in the mornings and then every evening as well, daily. So you get 2 hours in the morning, 2 hours in the evening, and the gas bang, as you might have heard, going off as well. Just as much activity as we can get around the orchard, and we still lose quite a lot.
Yeah, there's a few that
Yeah.
yeah, there's not many.
No.
Expecting to see more than like that.
Yeah, I mean, we spend quite a lot of time and a lot of work on it. But yeah, yeah.
Work.
We have to be on it from April, to be honest, as soon as the flowers are out.
All right.
So it's 12.90 for that one.
Mm-hmm.
And that one is 12.80. That is 25 7.